เฮ้ นี่เจ้านะ ยังไม่ได้เป็นศิษย์ในนิกายชิงหลานของข้าเลย เจ้ากล้าดียังไงถึงเข้ามาฝึกโดยไม่ได้รับการอนุญาต หืม ใครกัน นี่ศิษย์พี่ท่านอย่ารังแกคนอื่นให้มากนักเลย เดี๋ยวเย่เฉินก็ได้เข้านิกายของเราเร็วๆนี้หรือไม่ก็หลังจากนี้ แล้วท่านที่เป็นถึงศิษย์พี่ใหญ่ทำไมถึงได้รังแกคนอื่นเช่นนี้ล่ะ แล้วท่านจะเป็นผู้นำลูกศิษย์ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าในนิยายชูยู่เวยที่เป็นคนจิตใจแข็งกระด้างต่อผู้ชายศิษย์น้องของข้าคนนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงคนเดียวที่เป็นที่โปรดปรานของเย่เฉินสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้ข้าก็ทำตามพล็อตเรื่องได้แบบสมบูรณ์แบบแล้ว ณ ศาลากลางน้ำ เฮ้ ทำไมพวกเขาเจอกันเร็วจังล่ะ อ่า มันช่างยากจริงๆเลยที่จะหาเพื่อนที่แสนสงบในหุบเขาและแม่น้ำเช่นนี้ แต่ข้าก็โชคดีจริงๆเลยที่มาพบกับศิษย์น้องที่เล่นเสียงพิณได้ไพเราะเสนาะหูเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่านิกายชิงหลานนี่ช่างเต็มไปด้วยความสวยงามมากมายเสียจริงๆ เพียงแค่ข้าเดินเล่นไปรอบๆข้าก็เจอกับเหล่าสาวงามแล้ว นี่น้องสาว หลังจากที่ข้าได้ฟังเสียงพิณของเจ้า ความสามารถด้านดาบของข้าก็รู้สึกว่ามันจะพัฒนาไปอีกขั้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่าจงหลงไหลข้าซะ มองมาที่ข้าสิ ข้าจะทำให้เจ้าหลงไหลในตัวข้าเอง ฮ่า ให้ตายเถอะ โชคยังดีนะที่ข้ามาทัน เนื้อเรื่องยังคงดำเนินต่อไปอยู่ ตราบใดที่เย่เฉินเริ่มต้นการบ่มเพาะ ข้าจะใช้โอกาสนี้ในการย่องเข้าไปและลอบทำร้ายเขาซะ ข้าก็จะสามารถทำภารกิจในวันนี้ได้สำเร็จแล้ว อ่า ข้าต้องเอาที่อุดหูมาใส่ก่อน ตราบใดที่ข้าใส่ที่อุดหูนี้ไว้ ข้าก็จะไม่ได้รับ อาการบาดเจ็บจากเสียงดนตรีของศิษย์น้องข้าในภายหลังแล้ว เฮ้ย นี่มันสถานการณ์อะไรกันวะเนี่ย นี่เย่เฉินน้อยดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะซ่อนจิตสังหารไว้ภายในเสียงพิณของเขา ถ้าหากเจ้าฟังไปนานๆแล้วแล้วก็อวัยวะภายในของเจ้าก็จะถูกทำลาย หา ท่านว่าอะไรนะ เฮ้อ ในที่แห่งนี้ไม่มีใครเคยกล้ามาฟังพิณของข้า ดังนั้นข้าจึงเลยทำการทดสอบความสามารถของเจ้านิดหน่อย แต่ดูเหมือนว่าข้าจะคาดหวังในตัวเจ้ามากเกินไป เจ้านั้นไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากเป็นคนที่หิวกระหายก็เท่านั้น ข้าผิดเองที่รบกวนการฝึกฝนพิณของท่าน ข้าต้องขออภัยด้วยจริงๆ ศิษย์พี่โปรดยกโทษให้แก่ข้าน้อยผู้นี้ด้วย เฮ้อ พิธีรับศิษย์ใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ เจ้ายังไม่ได้เข้าร่วมในนิกายของข้า มันไม่เร็วเกินไปหน่อยหรอที่เจ้าจะเรียกข้าว่าศิษย์พี่นะ เฮ้ นี่มันไม่ดีแล้ว ทำไมพระเอกกับนางเอกถึงได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันล่ะ นี่มันไม่ตรงกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เลยนะ นี่การพบกันครั้งแรกนี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้าจะต้องช่วยเย่เฉินเพื่อให้คืนดีกับนางเอกให้เร็วที่สุดแล้ว โอ้ ข้าก็คิดว่าใครที่กล้ามารังแกศิษย์น้องซูของข้า ที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เอง เจ้าหนูท่อที่ไม่กล้าสู้กับข้าเมื่อวานนี้ ตอนนี้เมื่อรู้ว่าเจ้าไม่สามารถสู้ข้าได้ เจ้าก็เลยมากลั่นแกล้งศิษย์น้องของข้าแทนอย่างนั้นหรอ เจ้ามัน มันเป็นเจ้า เจ้าคงบังคับให้นางโจมตีใส่ข้าสินะ นี่มันช่างไร้ยางอายสิ้นดี เฮ้อ แล้วยังไงกันล่ะ ในเมื่อเจ้าเป็นฝ่ายที่มารบกวนการฝึกฝนพิณของนางก่อนเอง ข้าเลยมาที่นี่เพื่อลงโทษเจ้า ข้าจะมาขจัดความชั่วร้ายออกไปจากนิกายของข้าซะ นี่มันไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวแต่อย่างใดเลยนะ เฮ้ย ไร้สาระสิ้นดีในฐานะศิษย์พี่ของนิกาย เจ้าได้กระทำสิ่งที่น่ารังเกียจซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่เจ้าไม่รู้สึกอับอายขายขี้หน้าบ้างอย่างนั้นหรอ ตอนนี้เจ้ายังคิดจะหลอกให้ศิษย์น้องของตัวเจ้าเองกระทำสิ่งที่ชั่วร้าย ด้วยการกระทำเช่นนี้เจ้าจะต้องกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ของนิกายอมตะชิงหลานเป็นแน่ เจ้ายังจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ได้อย่างนั้นหรอ เฮ้ นี่เจ้ากล้าดียังไงกัน นี่เจ้านะกล้าทำตัวหยาบคายใส่ศิษย์พี่ได้อย่างไรกัน จบแล้วจบแล้วทำไมเนื้อเรื่องมันถึงได้พังอีกแล้วกัน เฮ้เฮ้เฮ้เรามาดูกันว่าหลินเซียวจะสามารถจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ปรากฏว่าพวกเจ้าทั้งสองคนสมรู้ร่วมคิดกันหลอกข้าอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรอ และทันใดนั้นเองเย่เฉินก็ได้วิ่งหนีไป ระบบวายร้ายโฮสท่านได้ทำตามพล็อตเรื่องสำเร็จ ท่านได้พ่ายแพ้ให้กับตัวละครเอก หวังว่าท่านจะทำภารกิจให้สำเร็จต่อไป ฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ทำภารกิจได้สำเร็จ ข้ารู้สึกเหนื่อยเหมือนจะตายเลยในตอนนี้ ข้ารีบหนีก่อนดีกว่าก่อนจะมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นอีก เฮ้ นี่เจ้าไหลยังอายเกินไปแล้ว เจ้ากล้าหนีข้าไปแบบนี้ได้อย่างไง ข้าจะเอาเรื่องนี้ไปบ่นให้ท่านอาจารย์ข้าฟังแน่นอน อ่าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้กันข้าเพียงแค่ต้องการระบายความโกรธให้แก่ศิษย์พี่ของข้าข้าไม่ได้จงใจจะทำร้ายศิษย์พี่เลยนะ นี่มันแย่แล้วไม่ดีแล้วจริงๆแล้วข้าไม่ได้จงใจจะทำร้ายศิษย์พี่เลยนะแต่ว่าไอ้เจ้าเย่เฉินบ้านั่นมันแค่อยู่ใกล้ไปหน่อยมันก็เลยโดนศิษย์พี่ไปด้วยเลยความผิดทั้งหมดนั้นเป็นเพราะไอ้เจ้าเย่เฉินนั่นเลย จากความทรงจำในเต่าสวรรค์ของข้าที่ฝันเมื่อไม่กี่วันก่อนเย่เฉินจะทำร้ายศิษย์พี่จนบาดเจ็บสาหัสเมื่อข้าปรากฏตัวแม้ว่าศิษย์พี่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เย่เฉินก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อยดังนั้นตอนนี้มันจึงเปลี่ยนไปจากความทรงจำค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวตราบใดที่เหตุการณ์เหล่านี้ไม่คล้ายกับความทรงจำแล้วก็ก็ถือว่าน่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะ แต่หลังจากที่ข้าเห็นพฤติกรรมศิษย์พี่ของข้าเมื่อครู่นี้แล้วข้าคิดว่าอย่างไรก็ตามศิษย์พี่จะต้องทำอะไรให้เขารู้สึกอับอายในวันพรุ่งนี้เป็นแน่เลย ก่อนเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นข้าต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้ว